ภูเพ็กแดนฟ้าสถาน ประหนึ่งวิมานมหาเทพ จากสวงสวรรค์ เขาพระสุเมรุ เขาไกรลาศ บรรจงสร้างอย่างเร็วพลัน เพื่อสถิตดังดวงสวรรค์วิมานแมน ขึ้นมาปฏิบัติธรรมที่ภูเพ็ก มีแต่ธรรมะสุขใจเหลือแสน จะหาที่ไหนในดินแดน เปรียบเท่าภูเพ็กแม้นไม่มี
ขยมคือจุยวรมันปรีปปริงธมอาณาจักรขแม่ทรงประกาศสิทธา
ศิลปกรรมสูงส่งล้ำค่าอยู่สูงเสียดฟ้ามากกว่าร้อยปี สี่ร้อยกว่าขั้นขันบันไดที่มี ปราสาทแห่งนี้สูงที่สุดในไทย
โอยจาระบอกขยมเปรียเด็ดอาเจีย
ประติมากรรมขอมได้สร้างไว้
จะไอนาขโดยแดเวียจักสเพียดองขยมและมุกามสเตรีย
สง่าวิไล ช่างดูอัศจรรย์
สักกะเรีย สมปรุ
ตระงานยัน
โดยจะต่อบริสุทธิ์กนงกแลงจัวสถากซาต่อปนมปริกขยมสมเปอร์เซนตะกัวโอยจาระบอก
ยื นท่าแสงตะวัน อาบแสงนวลจันทร์ มากี่เพลา
ขยมกุกเกียโจซัมไรเฟินโอยบำนางแดจังคืมตุกขายโดยเจียนอัดอัด
ด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ จากการรวมแรงกายใจสร้างเทวสถาน ตั้งแต่ สร้างสรรค์จากหินทรายจนกลายมาเป็น ปราสาทภูเพชรที่สูงเสียดฟ้า ยังมีกระดูกไดโนเสาร์ที่หลับไหลใต้เงาไพรนานมา ตามรอยอุลังคาธาตุพระสัมมา จุดธูปบูชา องค์พระศาสดา
อุอูอะอิโออะอิอะอิโออิอะอิอะโออิอะมะอิอะตันตราติ ตันตราติ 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 ขยมคือจุยวรมันปรีปึกปริง
ด้ วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ
เมื่ออาณาจักรขแม สงประกาศ
่ จากการรวมแรงกายใจสร้างเทวสถาน ตัดแต่งสร้างสรรค์จากหินทรายจนกลายมาเป็นปราสาทภูเพชรที่สูงเสียดฟ้า ไปดูสุริยะปฏิทิน
สุริยันจันทราอุอูอะอิ
ไขเจ็ดกองดินปริศนา ปราสาทภูเพชรที่ว่า อยู่ที่อำเภอพันนา เมืองสกลนคร
ตันตราติ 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 ตันตราติ
ชมที่เคารพครับ เพื่อฉลองความเป็นสิริมงคลที่เราได้ขึ้นมาปราสาทภูเพ็ก เราก็จะ ชิมชาในยอดภูเพ็ก และชานี้ได้รินถวายเจ้าปู่ภูเพ็กเทพเทวาทั้งหลายเอ้า ขอให้เจริญรุ่งเรืองสาธุ อย่าลืมเด้อให้พากันถือหวยอย่าลืมเบิ่ง
บางบางมี่นี่กินได้
ชิมชา ในยอดภูเพ็ก ดินแดนที่สุด ในสกลนครหนึ่งสูงที่สุด ใหญ่ที่สุด และมีประวัติศาสตร์โบราณคดีต่อเนื่องยาวนานที่สุดเป็นพันปี
หลักวิศวกรรมครับ หินที่จะขึ้นไปประกอบตรงตัวปราสาทเนี่ย จะต้องมาตัดแต่งก่อน นะตัดแต่งแล้วก็ออกแบบว่าก้อนไหนจะอยู่ตรงไหนอ่ะคราวนี้มาดูครับ
อ๋อ อืม
ผมมีหลักฐานว่าเขามานั่งตัดแต่งกันอยู่แถวนี้พอทิ้งงานปุ๊บก็ทิ้งระเกะระกะแบบนี้คราวนี้เราดูเหตุผลอย่างนี้ครับว่า
อืม
อย่างเช่นนี้ จะต้องอยู่ตรงริมริมขอบขององค์ปราสาทเพราะว่า เขาจะใช้เหล็กเนี่ยทำเป็นเหมือนรูปตัวไอประกบลงไปซึ่งจะมีหินอีกก้อนหนึ่งเข้ามาประกบแบบนี้ ถ้าท่านสังเกตดูนะ
อืม
หินที่เห็น เกือบเกือบจะหล่นเนี่ยทั้งสองก้อนเนี่ยจะมีรอยแบบนี้เพื่อจะ เอาเหล็กเนี่ยมาเย็บติดกัน ตรงนี้ก็เลยเป็นหลักฐานว่า เขาขนหินมาปรับแต่งแล้วก็รู้ทันทีว่าจะต้องอยู่ตรงไหนอ่ะคราวนี้ถ้าผมพูดแบบนี้ท่านอาจจะเอ๊ะใช่หรือเปล่าเอามาดูตรงนี้ครับว่า
อืม
เขามีแล้วตรงนี้ก็จะมีรอยแสดงว่าจะต้องมีการประกบ นะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังมีตรงนี้บ่าไว้แสดงว่าต้องมีอะไรมาทับตรงนี้อีกนะและขณะเดียวกันด้านนี้ก็จะต้องมีอะไรมาใส่ตรงนี้อีก
มีหินอีกอ่าแล้วตรงนี้อีก
อ่าตรงนี้อีกนะการบากไว้
งั้นหินก้อนนี้ไม่มีโอกาสขยับไปไหนได้เลย
อ่าก็คือล็อกล็อกหัวล็อกท้ายล็อกตรงนี้ด้วย
ครับ แกนซ้าย
แกน ครับอ่าแล้วยังแถมมีอะไรมาทับตรงนี้
x x y
เอาไว้สำหรับเพื่อความง่ายต่อการขนย้ายแล้วก็เอาไม้นี่ตอกลงไปครับเนี่ยไม้จะโผล่มาแบบนี้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาหินอันนี้จับขยับ
เป็นไปไม่ได้อืม
เป็นการหินบดหินทำให้ เออแล้วครับหน้าสัมผัสนั้น
อืม
สัมผัสกันอย่างแนบที่สุดอ่ะ
มันเรียบเรียบที่สุด
แล้วผมยังมีให้ดูอีกครับว่าอย่างนี้ครับแสดงว่าหินก้อนนี้เนี่ยจะต้องถูกไปประกบกับอีกก้อนหนึ่งหรือเสาหนึ่งซึ่งไปเสียบอยู่ตรงนี้ ดังนั้นถ้าเราดูจาก การขนหินมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะให้ให้ให้มี
ตรงนี้
อะไรอีกก้อนหนึ่งมาอยู่
อ่ามันอาจจะพลิกขึ้นอย่างนี้นะ
ครับ ครับพลิกพลิกขึ้นเพราะว่าทุกก้อน
หินไซส์ขนาดนี้ทรงนี้เชฟแบบนี้อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าถ้าไม่มีพิมพ์เขียวเลยไม่มีการออกแบบเลย จะว่าทุกคนทำอะไรตามใจฉันหมดเอาหินมาคนละก้อนสองก้อน ถามว่าจะเป็นตัวปราสาทได้ไหมไม่มีทางเลย
อืม
จะต้องมีคนคุมงานที่มี master plan หรือมีพิมพ์เขียวสมัยรูปของปราสาทเนี่ยจะต้องอยู่ในใจของคนคุมก่อสร้างแล้วว่า
อืม
ถ้าสร้างเสร็จจะยาวขนาดนี้กว้างขนาดนี้สูงขนาดนี้ทุกอย่างมีการวางแผนล่วงหน้าครับ
ภูเพกมีก้อนหินที่วางเรียงอันนี้ทางฝั่งทิศตะวันตก
ครับ
มากมายอย่างนี้คงจะเอามาทำเป็นกำแพงหรือเปล่าสันนิษฐานยังไงครับ
อ่ะ จะถ้าดูชัดเจนนะ แนวนี้คือแนวกำแพงเพราะว่าการก่อสร้างนี่ยังไม่แล้วเสร็จก็เลยอิเล็กเคคะแต่ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยจะเป็นแนวยาวไปเห็นไหมครับ
อืมครับผม
ถ้าจะยืนตรงนี้แล้วหันไปทางทิศเหนือก็จะเห็นเป็นแนวยาวลงไปแล้วถ้าดูเนี่ยแนวนี้จะขนานกับองค์ปราสาท
อืม ครับผม
ดังนั้น
ครับผม
ตรงนี้ถ้าเสร็จเนี่ยคงจะเป็นกำแพงสูงขึ้นมา
อื
แล้วก็คงจะล้อมรอบ เอ่อตัวปราสาทไว้ทั้งหมดสี่ด้าน นอกนั้น เอ่อก็ยังมีหินคราวนี้ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าแหล่งตัดหินอยู่ตรงนั้นทั้งทั้งที่ตอนนี้เรายังไม่เห็นหลักตัดหินแต่ผมจะเห็นหลักฐานครับว่ามีหินระเนระนาดมาเดี๋ยวไปดูครับว่าเขาทิ้งไว้ตรงนั้นก็มีอามาทางนี้ครับ
ครับผม ประมาณวัดให้ดูเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเมตรเนี่ย ในก้อนขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ เขาทำไมเอามาทิ้งตรงนี้ครับพี่จัน
จริงๆไม่ได้ทิ้งครับเจตนาก็คือลำเลียงมาจากแหล่งตัด
อืม
จะเอาไปไว้ที่องค์ปราสาท
โอ้ลักษณะปลายของเครื่องมือนั้นมันน่าจะเป็น
ปลายสิวครับ
สิ่วเล็กๆเนาะระยะห่างระยะห่าง
ครับ ตอกตอกลงไปนี้ครับ
อ่า
เป็นรอยสิวสังเกตไหม รอยจะไม่มาทางนี้เขาจะตอกอย่างนี้ก็คือตัดตัดหินก้อนนี้ออกมาจากมาแต่แล้วเขานั่งตอกให้ดูเลยว่าจะตอกให้เป็นก้อนเหลี่ยมๆเล็กลงเนี่ยทำยังไงเพราะเขาใช้สิวอันนี้อันนี้เห็นแล้วครับเนี่ย
ครับผม อืม ครับ ครับผม ในเรื่องเครื่องมือในการตอกตัดแต่งหินเหล่านี้เราจะขอให้ท่านไปติดตามอีกคลิปถัดไปซึ่งเราจะเตรียมเครื่องมือไว้
ด้วยกันเรื่องแรกจะเป็นเรื่องของด้านวิศวกรรม หรือวิชาฟิสิกส์เรื่องที่สองเป็นเรื่องของดาราศาสตร์และคณิตศาสตร์
อืม ครับ
เรื่องที่สามจะเป็นเรื่องของความเชื่อสารครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์อ่ะ
อืม เราเราไปแก้คีย์ตัวนี้กัน
อ่ะ ก่อนอื่นครับเอาเบื้องต้นก่อน หลักฐานทางวิศวกรรมเบาคำเลาะก็เป็นวิศวกรนะ เห็นหินก้อนนี้ไหมครับรูปร่างเหมือนกับลิ่ม
Machine Tool Design เนี่ยผมอยากจะบอกว่าปราสาทภูเพ็กนี่นะ ตึงแน่นทุกทิศทุกทางเลยครับ ตึงแน่นทุกทิศทุกทาง ถึงว่ามันถึงตึงหัวใจของท้าวไซย คำเลาะได้
มามาดูตรงนี้ครับตรงนี้ยิ่งชัดเจนขึ้นมาใหญ่เลย
โอ้นี่ประหลาดเลยท่านผู้ชม
เป็นลิ่มด้วยนะแล้วยังแถมบากตรงนี้อีกเป็นการเข้าหิน เห็นไหมว่า ตรงนี้คือท่อสมสูตรถ้ายิงมุมกล้องเข้าไปนะนะจะเห็นรูเล็กๆแล้วถ้าดู จี พี เอส เนี่ยจะเท่ากับตัวทิศเหนือแล้วลงท้ายด้วยเลขศูนย์แสดงว่าท่อสมสูตรเนี่ย จะต้องชี้ตรงกับขั้วโลกเหนือครับ
จังหวะของปราสาทเหลือเกินเนาะอันนี้ก็โผล่ขึ้นมา ขึ้นบันไดตรงนี้มาก็มีห้องสเต็ปต่ำลงแล้วก็เข้าไปข้างหน้าอีก อีกชั้นหนึ่งแล้วเพิ่งเข้าไปองค์ปราสาทมันมีรายละเอียดยังไง
ครับ ไอ้ตรงนี้เป็น แบบมาตรฐานของปราสาทขอม
โอ้
ปราสาทขอมเนี่ย เลียนแบบมาจากปราสาทของอินเดีย ซึ่งองค์ประกอบจริงๆนั้นมีสามห้องครับ
อืม ครับผม
เออภาษาไทยเนี่ยผมยังนึกไม่ทันเอาเป็นขอเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะแล้วตรงนี้มีรอยของการจะใส่เสาครับเนี่ยเนี่ยรอย
โอ
รอยที่จะเอาเสากดลงไป
้
เห็นไหมยังมีรอยบากไว้ตรงเนี้ยจะต้องเป็นเสา เป็นรอยบากขนาดเห็นชัดเจนเลยนะ เอ่อ ข้างนี้ก็บากไว้ นะเนี่ยเขามีรอยบากไว้ว่าจะต้องเป็นเสางั้นก็แสดงว่าห้องแรกเนี่ย front chamber เนี่ยเป็นห้องแรก
อืม
แล้วห้องนี้เนี่ย ก็เป็นห้องเชื่อมต่อกันเขาเรียกว่า connecting chamber เป็นห้องอยู่ตรงกลาง นะ
อืม
ห้องอยู่ตรงกลางนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่งแล้วก็จะมีกระไดกระไดสองข้างเนี่ยกระไดสองข้าง
อืม
เอ่อนี่เป็นกระไดครับ กระไดสองข้าง
โอ้โอ้ใช่
ใช่ไหมนี่คือกระไดไอ้ที่เราขึ้นมาตรงนั้นไม่ใช่กระไดนะว่าเป็นเป็นรอยหินพังกระไดจริงๆมีหนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหกมีทั้งหมดหกแห่งครับ
อืม
คราวนี้ ถ้าถ้าสร้างเสร็จจริงๆเนี่ย ตรงนี้น่าจะมีหน้าต่าง
ตรีมูรติ คือจอมเทพทั้งสามเนี่ยมาสถิตอยู่ที่องค์ปราสาทภูเพกคำถามคือเขาได้เคยประกอบพิธีกรรมในการวางศิลาฤกษ์อะไรไหม
คิดว่าการสร้างปราสาทเนี่ย ตอนเริ่มสร้างวันแรกเนี่ยจะต้องมีพิธีกรรมซึ่งเป็นความเชื่อทุกวันนี้
อืม
ขึ้นบ้านใหม่ก็วางเสาเอกก็ยังมีพิธีส
ครั่บ
วนขึ้นบ้านใหม่นั้นจะต้องทำเสร็จก่อน ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนี้ครับ
อืม
ขึ้นตรงนี้ผมมีภาพถ่ายไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวพี่หิ่งห้อยน้อยมานี่สิ หิ่งห้อยน้อยเกิดเดือนอะไรครับ
มีนาครับ
อามีนาอภิสันเดือนมีนา
ถ้ามีนาก็ต้องอยู่ตรงนี้ครับ
โอ
มีนาคมเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ด
้ ต้องมีนา
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสอง
อืม
สามวันเนี่ย
ตั้งแต่อายุสิบปีหิ่งห้อยน้อยมาอยู่ภูเพก คุณแม่พาขึ้นมาหาและกราบองค์พระธาตุภูเพกอายุเท่าใด
ตั้งแต่ สิบสามได้ขึ้นมาอยู่กับท่านพระคุณเจ้าแล้วครับ
อ่า หลวงพ่ออะไรตอนนั้น
หลวงพ่อกงตอนนั้นนะ
หลวงพ่อกงได้เคยมาปฏิบัติธรรมสร้างวัดนี้
ท่านมาอยู่ที่นี่หลายพรรษาหลายๆปีแล้วล่ะตั้งแต่ผมยังน้อย
อืม ประมาณอายุสิบสอง สิบสามปี
ครับเริ่มขึ้นมาอยู่กับเพื่อนตอนนั้นถนนเส้นทาง
อืม
ยังบ่สะดวกแบบนี้
ตอนนี้อายุ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองก็คือสี่สิบปีที่แล้ว
ครับผมสี่สิบปีที่แล้ว
สี่สิบปีที่แล้วเห็นปราสาทภูเพก
ครับ
มองเห็นความศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาขององค์ปราสาทภูเพก หลายครั้งบ่
หลายครั้งครับ
อะไรบ้างเล่าแบบคร่าวๆ
หนึ่ง น้ำฟ้าน้ำฝนขอน้ำฟ้าน้ำฝน สองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นบางท่านก็อาจจะไม่เห็นในสิ่งที่ท่านที่ที่เห็น
อืม
น้อยคนที่จะเห็นก็บางครั้งก็มีอย่างปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อย่างนี้ก็คือมีลูกแก้วพิสดารคล้ายกับลูกฟุตบอล ก็ออกแสงเรื่อยๆสีส้ม บางครั้งก็ลอยลงไปสู่อ่างเก็บน้ำบางครั้งก็ลอยลงไปสู่ด้านหลัง แถวป่าด้านหลังปราสาทภูเพ็ก
เรื่องเหล่านี้เห็นกับตาตัวเองหลายครั้ง
เห็นกับตา หลายครั้งครับ
อืม ท่านผู้ชมที่เคารพครับ องค์ปราสาทภูเพ็ก ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จนปัจจุบันเนี่ยท่านคิดดูว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผมเข้ามา ศึกษาค้นคว้าและก็พัฒนาวัดพระธาตุภูเพ็กช่วยกับทางพระคุณเจ้า หลากหลายที่หลากหลายแห่งที่มาช่วยเหลือ เราก็รู้สึกว่าองค์ความรู้ที่ได้ มันได้จากประสบการณ์จริงจากสองตาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่างมงายเชื่อโน่นเชื่อนี่ผมอ่านตำรา ผมดู YouTube ผมศึกษาค้นคว้าทั้งภาษาไทยทั้งภาษาต่างประเทศ เชื่อมั่นได้ว่าองค์พระธาตุภูเพ็ก เป็นสิ่งที่ Amazing อัศจรรย์ใจและที่สุด สูงอยู่ในสถานที่ที่สูงที่สุด เป็นปราสาท ถ้าสร้างเสร็จ หรือแม้แต่ยังไม่เสร็จผังก็ยังใหญ่กว่าทุกปราสาทในประเทศไทย เป็นสถานที่มีพิธีกรรมความเชื่อและจิตวิญญาณ ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ผมเคยมานอนอยู่ที่นี่คนเดียวอยู่เจ็ดคืน ไม่มีใครขึ้นมา ได้ทดสอบแล้วเขียนหนังสือเกี่ยวกับภูเพ็ก เรื่องเล่า เล่มแรกของภูเพ็กก็เขียนที่นี่ โดดเดี่ยวบนดอยแท่นโลดแล่นตามกาลเวลาท่านไปเปิดดูนะ เพราะฉะนั้น คงจะอีกมากมายหลากหลายความรู้ที่ซ่อนเร้นอยู่ที่นี่ เลยอยากจะขอเชิญชวนผู้รู้นักปราชญ์อาจารย์ทั้งหลายทั่วประเทศ ช่วยมาศึกษาค้นคว้า สร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาให้โบราณสถาน แห่งนี้ได้เจริญรุ่งเรืองและก็จะมีมิติทางด้าน ประโยชน์ที่จะตกกับประเทศไทยตกกับชาวสกลนครร่วมกัน ในฐานะชมรมอารยธรรมสกลนครก็ขอเชิญชวนนะครับยินดีต้อนรับและจะพาท่านไปตะเวนรอบป่าเหล่านี้ซึ่งผมตะเวนมาเนี่ย นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ มาศึกษาร่วมกัน จะได้เห็นของจริง ผมขอเชิญชวนนะครับ
เชิญ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ชมรมอารยธรรมสกลนครสโมสรโรตารี่สกลนคร รายการลุยผ่านเลน เป็นคนเกิดอยู่สกลนครก็อยากจะตอบแทนผืนแผ่นดินสกลนครเรามีซอฟต์พาวเวอร์มากมายหลากหลายเหลือเกิน จนจังหวัดหนึ่งอิจฉาหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เทียบระดับประเทศได้ก็คือปราสาทภูเพ็กตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งตัดหินปราสาทภูเพ็กทั้งวันที่เราศึกษาค้นคว้ากันมายังไม่จบ เราจะต้องมีภาพอื่นๆถัดไปตลอดปี ไม่แน่ใจว่าเราจะถ่ายทำสารคดีให้เป็นภาพเคลื่อนไหวให้ท่านได้ชมจบหรือไม่แต่อย่างไรก็ตาม เพื่อตอบแทนเพื่อความกตัญญูต่อสกลนครบ้านเกิดพวกผม ขอสัญญาว่าเราจะพัฒนาและทำให้สกลนครเจริญรุ่งเรืองต่อไปโดยไม่หยุดยั้งใช่ไหมคุณมานพ
ครับผมไม่หยุดครับครับไม่หยุดครับ
เอายกยกนิ้วโป้หนึ่งสองสามเฮ้เลยหนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้
หนึ่งสองสามเฮ้
เฮ้
ภูเพกงาม ยามฟ้าครามมีฝนตกในหัวอก เจ็บช้ำก็หายกัดหนอง น้ำตาไหล ถึงแม้จะเนืองนอง แต่ก็ หมายปองภูเพกงามขอเชิญท่านมาเที่ยวภูเพก แล้วท่านจะได้สมปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวา มาขอความศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระธาตุภูเพกเอ้ย